<laughs> นี่อีกเพลงหนึ่ง <laughs> เราเฮ็ดแต่อยากหัวอยากหัว <laughs> นี่แม่นแล้วมั้ง <laughs> กระเป๋าแบรนด์แฟนติงอาจารย์โอ้ hello my friend thank you เอเลน <laughs> thank you thank you you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you <laughs> เบิ่งเด้อ <laughs> โอ้ยแต่อยากหัวยัง <laughs> ไปอันเบิ่งยามใดหัวยามนั้น <laughs> อันคันเอาเพลงลงอั่นเขาว่าหักสามสิบเปอร์เซ็นต์เตียนยายอันนั้นบอกยายชม <laughs> อยากหัวบ่ <laughs> หัวหน้าติดเขียน อันเอเลนดีจ้า สวัสดีคุณเอเลนเด้อป้าบัวสวัสดีเจ้า โอ้ย หัวหลอกกักกักอยู่ป้าบัวยำนาย <laughs> อืม อันช่วงนี้อั่นทางอั่นพี่ยูบ่ใครดันปานใดแต่ก่อนนี่ขึ้นจั่งซี้มาเทื่อละหลายเดะบัดหลังหลังนี่มากะย่อมกะแย่มบ่ค่อยหลายคือเก่าละจักเลาไปเอาอิหยังมาลงแหน่แต่หัวแต่หัวอยากหัวขวัญน่ะติดเทียนแรง ลูกป้าบัวก็ได้ อั่น ห้าพัน ห้าพันสามสิบสองเนาะได้หลายอยู่ตั่วนี่ป้าบัว เขยิบเขยิบขึ้นดอกอีกจักหน่อยก็ได้เป็นหมื่นพู้นล่ะ ลงคลิป อั่น อั่น ช็อตหลายหลายเดี๋ยวก็ขึ้นตึมตึมดอก เดี๋ยวก็ขึ้นมาหลาย เดี๋ยวก็ขึ้นมาบ่ บ่ได้นั่นยากดอก ว่าตั้งแต่คลิปช็อตปังปังนี่ โอ๊ย คนติดตามลึมลึมเลยล่ะ คราวเดียวก็นั่น คราวเดียวก็ได้หลาย นี่บ่ทันได้ขึ้นไลฟ์จักเที่ยอยู่นี่ ช่องนี้บ่ทันได้ขึ้นไลฟ์จักเที่ยอยู่ เดี๋ยวจั่งค่อยขึ้นไลฟ์ เอาป้าบัวอั่นเพิ่งอั่นลงไลฟ์ติว่าแต่ได้สี่ชั่วโมงว่าแต่ลงไลฟ์ตัวนี้ว่าแต่ลงไลฟ์บางสี่ชั่วโมงตัวนี้ Love สี่ไปเบิ่งป้าบัวสวัสดีค่ะพี่บัวมาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะวันนี้วันที่สิบห้าเนาะนี่วันที่สิบห้าโอ้ยก็บ่ทันได้เติมเงินมาให้อยู่เลยสิบ่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะนี่แหมสิได้ไปหาเติมเองล่ะบัดนี้โทรบอกหมู่อย่างดีให้เติมเงินมาให้ปานนี้บ่ทันได้เติมมาให้อยู่สิไปเติมเองอยู่เซเว่นพู้นล่ะค่ะเติมเองอยู่เซเว่น <laughs> ผลสุดท้ายไปเติมเองอยู่เซเว่นมันค่อยสิได้มันเป็นแนวนี้ <laughs> โอ๊ยเติมเองอยู่เซเว่น แสบตาจ้องโทรศัพท์แหน่ก็แสบตาแล้วบ่ได้เลยบัดนี้